อ่อนโยน
จากบึงกระโดน
จากบึงกระโดน
ย้ายไป ป่าแดงแสนไกล
จากบึงกระโดนย้ายไปป่าแดง
ย้ายไป ป่าแดง บ่อทองดีกว่า เอาใหม่ พอได้ไหมพอได้ไหม จากบึงกระโดน
จาก
ย้ายไปป่าแดงบ่อทอง
จากบึงกระโดนย้ายไปป่าแดงบ่อทอง
พอได้ไหมครับ วันนี้แต่งเพลงสนุกสนุกซึ้งซึ้งเพราะว่า แม่แม่อยากให้แต่งเมื่อกี้เนี้ยแต่งไปหนึ่งท่อนนะ แล้วก็คุยกันเรื่องอื่นจนผมลืมไปแล้ว แต่แม่มาทวงว่าเอ้ยแล้วแล้วย้ายไปที่ป่าแดง <laughs> ทำไมทำไมถึงไม่แต่งต่อก็เลยก็เลยเกิดการแต่งต่อนิดนึง
เออ